ย ดังอาทิตย์อับแสง ไร้แรง กล้า ดังแสงจันทร์ร่างลา ลับเลือน หาย ดังคุณเขาเทียมฟ้า มามาลาย ดังมหาสมุทรใหญ่ แห่งเหือดพลัน พระแม่หลวงดวงใจ ไทยทั่วทิน ทรงโบยบินสู่ฟ้า อาโศกสัน ประชาราษฎร์รำให้ ใจ จาบัน ดังชีวันทั่วแผ่นดิน สิ้นวิญญา ทรงตรากตรำเนิ่นนานกับงาน หนัก ทรงฟูมฟักธรรมนุชาติศาสนา ทรงสืบสานสูญสิ้นถิ่น ศรัทธา พระเมตตาสิ้นใจ ไทยทั้งปวง คราพระแม่เสด็จฟ้า โลกา สัน ขึ้นเคียงคู่ องค์ราชัน อยู่แดน สวง พระบารมีสถิตในใจ ทุกดวง ของเหล่าปวงประชาไทยไปนิรันดร์
เสียงแผ่วสายลมพัดแผ่นดินไหว ฟ้ามนในใจคนไทยทั้งลา วันที่ยี่สิบสี่ตุลาน้ำตา รินรดแผ่นดิน แม่ของแผ่นดินสิ้นแล้วองค์พระแม่หลวง หัวใจทั้งปวงสะท้อนสะเทือนสะท้านไว้ เคยทอดพระเนตรประชา ด้วยรักอาทรไม่ไกล วันนี้เหลือเพียงดวงใจ รำพันถึงพระอ น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย เมื่อฟ้าได้เรียกแม่ กลับสู่สรวงสวรรค์ ดังดอกไม้ร่วงในสวนหลวง แต่พระเมตตายังหอมกรุ่นกลางใจ แม่สิริกิติ์ผู้ทรงพระคุณล้นฟ้า ลูกทุกคนจะรักษา พระราชปณิธานไว้ แม้แม่ลาลับไป รักแม่ไม่เคยเลือนหาย ทุกคืนป่าทุ่งนาภูผาและสายน้ำ ยังพร่ำเอ่ยนามพระแม่ของแผ่นดิน เสียงสวดแผ่วเบาในราตรีสิ้น ขอส่งเสด็จสู่สวรรค์นิพพาน น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย เมื่อฟ้าได้เรียกแม่ กลับสู่สวงสวรรค์ ดังดอกไม้ร่วงในสวนหลวง แต่พระเมตตายังหอมกรุ่นกลางใจ แม่สิริกิติ์ผู้ทรงพระคุณล้นฟ้า ลูกทุกคนจะรักษา พระราชปณิธานไว้ แม้แม่ลาลับไป รักแม่ไม่เคยเลือนหาย น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย หัวใจทุกดวงก้มกราบไหว้ ขอจารึกพระนามไว้กลางใจคนไทย
อันนี้ไม่ต้องบอกนะครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ประทับใจนะครับสำหรับการแสดงของน้องๆโรงเรียนเตรียมบัณฑิตสองนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆ